ทำลายแนวรับหรือ lower shadow ของรูปแบบ hammer ไปเนี่ย เราก็ถือว่าสัญญาณ hammer นั้นเนี่ยเป็นสัญญาณ hammer ที่ fail แล้วเราก็สามารถเปิดคำสั่งขายตามน้ำต่อได้ไป แต่ real body ต้องมีจุดปิดราคาต่ำกว่า lower shadow ของ hammer นะฮะ อันนี้เป็น trick เพราะว่าในตำราเขาจะไม่ได้เขียนไว้ แต่มันแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ตลาดว่า หมีได้ทำลายกำแพงความเชื่อซึ่งเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนั้นได้ถูกทำลายลงไปแล้วนะฮะ ภาพตัวอย่างนี้ความสำคัญอยู่ตรงที่ รูปแบบ hammer ภาพในคู่ปอนด์ดอลลาร์นะฮะก็คือภาพตัวอย่างนี้เนี่ย แสดงให้เห็นถึง ความหมายของการเป็นสัญญาณจุดกลับตัวได้อย่างชัดเจนก็คือ ตลาดเนี่ยในตำแหน่ง A หลังจาก hammer ปรากฏขึ้นมาและ มีแท่งเทียนยืนยัน ในวันถัดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตลาด sideway ไปทางด้านข้างอยู่ในตำแหน่ง block range และในตำแหน่ง block range ในจุดสูงสุดของตำแหน่ง block range ก็คือเราจะเห็นว่ามันก็ไปติดที่แนวต้าน เดิมเช่นกัน ซึ่งจริงๆแล้วในตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเกิดสัญญาณจุดกลับตัวสำคัญตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือ ตัวนี้จะเป็น bearish engulfing นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนในบทถัดไป แต่ในรูปแบบ hammer ภาพตัวอย่างนี้เนี่ยคือแสดงให้เห็นว่าหลังจาก hammer ปรากฏขึ้นแล้วเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าตลาดจะ กลับเทรนหรือเปลี่ยนเทรนเสมอไป อย่างที่เราเห็นจะเห็นว่ามัน sideway ไปทางด้านข้าง และเทรนเดิมยังคงมีอิทธิพลต่อ นะฮะ และจะเห็นว่าในลูกศรของเส้นสีแดงด้านล่างจะเห็นว่า
เออแต่มันคุยกันเยอะนะต้องปิดเสียงนะ
อ๋อ
ตรงปลายลูกศร
มันเด้งทุกวันอ่ะ
ด้านล่างนะฮะ
ผมว่าคุยกันเยอะก็ถ้าเราเข้าไปอ่านมันก็
จะเห็นว่า real body ได้ทำลายแนวรับทางจิตวิทยา
ได้ความรู้ดีนะพี่
เออ
ของรูปแบบ hammer ลงมาแล้ว หลังจากนั้นเราตัวนี้ตรงภาพนี้จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า เราสามารถเปิด sell คำสั่งขายเนี่ยตามน้ำตามเทรนเดิมได้อย่างไรก็คือ real body ต้อง มีจุดปิดราคาต่ำกว่า lower shadow ของ hammer นะฮะ ภาพตัวอย่างของรูปแบบ hammer ที่ล้มเหลว ง่ายๆชัดเจนฮะในตำแหน่ง fail hammer ตามภาพสไลด์เนี่ยจะเห็นว่า หลังจากปรากฏรูปแบบ hammer ขึ้นไม่ว่าจะในตำแหน่ง market bottom หรือ new low ก็ตามเนี่ย จะเห็นว่ามัน fail ก็คือในแท่งเทียนในวันถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นแท่งเทียนสีดำที่มี real body ต่ำกว่า lower shadow ของ hammer
อ่านไม่เห็นเลย
สิ่งนี้เองที่ผมบอกในข้างต้นก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่ว่า เราจะไม่ใช้ hammer เป็นตัวนี้เป็นสัญญาณ hammer เพราะมันถือว่ามันเป็นสัญญาณ hammer ที่ล้มเหลวแต่เราสามารถเปิดคำสั่งขายหรือ sell ตามน้ำลงไปได้ แต่ต้องขอบอกว่านี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะฮะที่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาไม่ใช่เป็นเทคนิคการวิเคราะห์แบบดั้งเดิมนะคือการเทรดตามน้ำเนี่ยเป็นหลักคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องนักเท่าไหร่นะฮะเพราะมันไม่ใช่สัญญาณจุดกลับตัวที่ชัดเจนนะฮะ ซึ่งโอกาสผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ต่อไปรูปแบบ hammer ที่เป็นแนวรับ นะฮะ เราสามารถใช้ hammer เนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญได้ อย่างที่ จากในภาพตัวอย่างนี้เนี่ย รูปแบบ hammer ทางด้านซ้ายอันแรกเนี่ยโอเค ในตำแหน่งนี้เราจำเป็นจะต้องได้รับมีสัญญาณยืนยันตัวสถานะของ hammer ก่อนนะฮะแต่ถ้าหากเกิดสัญญาณเกิดรูปแบบ hammer ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งบริเวณที่เป็นแนวรับ เดียวกันกับ hammer เดิมเราไม่จำเป็นต้อง รอการยืนยันของแท่งเทียนในวันถัดไปก็ได้ในตำแหน่งที่2นั่นเท่ากับว่ามี2สถานะของ การยืนยันเท่ากับมีอยู่2อย่างแล้วก็คือ1รอแท่งเทียนในวันถัดไปยืนยันสถานะของ hammer หรือ2ใช้การยืนยันด้วยการที่รูปแบบ hammer นั้นปรากฏขึ้นบริเวณแนวรับสำคัญ เท่ากับว่าในวันต่อไปเราสามารถเปิดคำสั่งซื้อขายได้เลย เพราะมัน เกิดขึ้นบริเวณโซนเดียวกันที่เป็นแนวรับนะฮะ ก็คือเกิดสัญญาณจุดกลับตัวในบล็อก range นะฮะ วิธีเช็ครูปแบบ hammer ที่แข็งแกร่งถ้าหากว่าเราไม่ต้องการรอ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือว่าจะเป็นกราฟ day เป็นหลักก็คือเราจะต้องรออย่างน้อย